สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้ารุ่น บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับลูกค้า นี่เลย มาพร้อม ชุดโครงกันอ้อยนะครับเหมาะกับงานไร่อ้อยนะครับช่วงนี้รุ่น B กำลังตามหากันเยอะเลยคันนี้สีสันเดิมๆนะครับลูกค้า นี่เลยเครื่องยนต์สามสูบนะครับ สวยๆเลยฮะ ระบบเกียร์เก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยระบบ พี ที โอ สองระดับนะครับ ใครที่ต้องการหาคูโบต้า บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับตอนนี้ นะครับมีให้ท่านเลือกแล้วตอนนี้นะครับเป็นยี่สิบสี่แรงนะครับ รถทำงาน นะครับใช้งานไม่มากนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับสีสันเดิมๆนะครับสีกระทะล้อ นะครับสีเครื่องยนต์นะครับมีรอยคราบน้ำนะครับสีสันเดิมๆ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทใครที่สนใจนะครับเข้ามาทดลองขับนะครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับลูกค้า นี่เลยยางดีนะครับ ด้านท้ายนะครับนี่ฮะ ยี่สิบสี่แรงม้านะครับ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นั่นเองรถปีห้าหนึ่งเอ่อปีหกหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย รอย power นะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับรถปีหกหนึ่งนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า ราคาต่อรองได้นะครับช่วงนี้เพจมิจฉาชีพเยอะนะครับเรามาระวังนะครับรถที่มี รถมือสองรถแทรกเตอร์มือสองที่ราคาถูกผิดปกตินะครับ นะครับโปรดระมัดระวังนะครับทางร้านรับโอนเป็นบัญชีห้างหุ้นส่วนนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ของชัวร์แน่นอนนะครับแต่ถ้าจะให้ชัวร์วิ่งมาดูรถนะครับที่ปัญญาแทรคเตอร์นะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ กลัวเป็นเพจมิจฉาชีพนะครับสามารถวิดีโอคอลได้นะครับ นะฮะ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ